แกต้องตาย ตายนะดีเอาชักเพื่อนเราตายไปเกือบหมดเลย
โอเค ตอนนี้เพื่อนเราติดตั้งระเบิดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนมีอะไรเหรอ มันมาแล้ว ลูกสมุนจัดการมัน พวกมันมีเยอะว่ะทำยังไงดี
เดี๋ยวผมจัดการเองพี่
นายแน่ใจนะก็อยู่แล้ว เข้ามาดีพวกแกฉันไม่กลัวหรอก เก่งดีนี่ นั้นเจอนี่ ไป <coughs> หนีไปซะ Entity ได้เวลาไปแล้ว Entity ไม่ ไม่เป็นไปไม่ได้แกตายแล้วนี่ เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก รู้แต่ว่ามึงไปตายลงนรกซะ ไม่ <laughs> ทำใจซะ Entity พวกเราต้องไปกันแล้ว
พวกเราต้องไปกันแล้ว
ก็ได้